สามสี่พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะสวัสดีนะคะทุกผู้ทุกคนนะคะมาพบกันนะคะสาวพลาพาเพื่อนกับอยู่ในเพจสาวแหล่บ้านนานะคะก่อนจะเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับสาวเพจสาวแหล่บ้านนาด้วยนะคะเมื่อนี้สาวพลามาเฮ็ดเมนูนะคะ เป็นแกงหน่อไม้กับพี่น้องนะอันนี้เขากับพร้อมแกงแล้วเนาะค่ะเนาะพร้อมแกงค่ะตัวนี้ค่ะ เป็นแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้นะคะโอเคค่ะนี่ค่ะ เป็นแกงหน่อไม้นะคะ ไปเอายี่สวนนะคะมื้อนี้นะคะสวนเฮาเองปลูกไว้นะคะ เป็นหน่อสดๆเห็นบ่คะพี่น้องนะคะ เป็นตาแซ่บคักเด้อค่ะเด้อนะคะ อันนี้เฮาก็ปรุงเรียบร้อยพร้อมซิมนะคะเนาะพร้อมแกงไปเลยนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วนะคะ เอาก็สิมีตัวนี้นะคะ เป็นผักเราก็จะใส่ที่หลังนะคะเนาะว่าจะเป็นผักอ่า อันนี้ผักอีตูค่ะพี่น้องผักอีตูผักคุณลุงผักลุงตู่นะคะแล้วก็จะเป็นผักขานะคะตัวนี้ผักขาเราใส่ช่วงให้มันฟดให้มันเดือดนะคะ เบิ่งซอสปลาจะชิมมังกรจักหน่อยนะคะว่ามันแสบไปได้รสชาติไปค่ะ อืมนัวถึง เลยค่ะนัวถึงใจไปเลยค่ะพี่น้องนะคะเห็นบ่ค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์ให้กับเพจสาวแหล่บ้านนาด้วยค่ะเด้อเป็นแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ยั่วๆนะคะคนไปเรื่อยแล้วเรากับเป็นวิธีชาวบ้านของเฮานะคะจะบ่ใส่แก๊สเลยค่ะพี่น้อง จะเป็นเตาถ่านเป็นฟืนค่ะพี่น้องเฮาจะจูเข้าไปนะคะเนาะ เป็นแบบเป็นบ้านๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ บ่ได้เปลืองอิหยังค่ะอยู่บ้านนอกคอกนาของเฮานะคะ เป็นสาวไทบ้านนะคะก็ไปก็ไปหาตัดหญ้าค่ะมื้อนี้พี่น้องนะคะก่อนนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ เป็นฟืนค่ะก่อน มาใหม่สุกตามมาเบิ่งค่ะ ผักสวนครัวของเฮานะคะ อันนี้เป็นบักเขือค่ะ เป็นบักเขือนะคะพี่น้องกำลังจะออกหน่วยได้ค่ะเห็นบ่พุ่น เห็นบ่คะเป็นบักเขือเฮาก็จะเอาไปทำซุปค่ะพี่น้องนี่เป็นบักเขือ อันนี้เป็นผักอ่า ผักอะไรนะเขาเรียกผักโหระพานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกค่ะกำลังออกลูกเลยค่ะเห็นไหมคะ เป็นออกลูกค่ะ ตามมาทางนี้ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือนะคะ มะเขือแล้วก็ปลูกไว้กินเองนะคะ ปลูกไว้กินเองนี่ก็เป็นสวนมะม่วงค่ะ พี่น้องเห็นปะ เป็นสวนบักม่วงนะคะ อันนี้เป็นบักม่วงฟ้าลั่นนะคะเด้ออันนี้เป็นบักม่วงฟ้าลั่นนะคะ เวลามันอ่าแก่หาไม่เขาแก่นเนาะก็สิทั้งกรอบทั้งมันทั้งแซ่บทั้งหวานนะผู้ใดอยากได้เรียนเชิญเลยนะคะเด้อนะคะ อันนี้เป็นบักม่วงค่ะพี่น้องเอาเบิ่งค่ะ ตามมาค่ะ อันผัวคนไหนแน่คนไหนแน่มันสิใหม่หมอคนไหวเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะอันนี้นะคะ จะเป็นบักม่วงค่ะเขาเรียกว่าม่วงเขียวเสวยนะคะเขียวเสวยจ้าพี่น้องอันนี้นะคะบักม่วงของเฮากับซิมี่อยู่บ้านนะคะว่าจะกินนะคะจะโดกค่ะพี่น้องเห็นบ่คุณนี่ค่ะอันนี้มันแก่ไปหน่อยนี่เห็นบ่นี่เบิ่งด้วยนี่ อันนี้ค่ะรอดมันแก่มันสุกมันก็จะหอมหวานฉ่ำค่ะพี่น้องตามสาวพันลามาค่ะ อันนี้เป็นสวนอันนี้เป็นมะขามหวานนะคะนี่เห็นบ่ค่ะนี่เป็นต้นมะขามหวานค่ะพี่น้องนี่ ต้นมะขามหวานอุ้ยอันนี้เป็นต้นตะลิ่งปิ่งค่ะถือไฟใหม่หมู่บ้าน <laughs> ค่ะต้นตะลิ่งปิ่งนะคะเด้ออันนั้นนะคะ นะครับพี่จ้า นะคะนี่ก็จะเป็น อยู่บริเวณหน้าบ้านของสาวพอลล่าพาเพลินครับพี่น้องนะคะอยากให้พี่น้องได้เห็นนะคะว่ามันมีอยู่มีกินนะคะพี่น้องนะคะตัวนี้นะคะ อันนี้อ่ะคุณปอเป็นกับคนไปถานะคะเนาะ นี่ค่ะ เราก็คนไปถาเราจะกลับมาเบิ่งแกงหน่อไม้ที่เก่าค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้เหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะพร้อมจะได้ที่แล้วค่ะพี่น้องถามแต่มันเดือดจะข้าวนะคะ ถ้ามันเดือดจะข้าวนะคะเนาะนี่เห็นปะค่ะ จะยั่วค่ะพี่น้องพอมันเดือดแล้วเขาจะเอาใส่พวกผักอันนี้นะคะตามลงไปนะคะนี่เห็นปะนะคะก็จะพร้อมกินได้เลยนะคะอุ้ยเรื่องข้าวตัวละค่ะ พี่น้องมาเอาผักอันนี้ก่อนนะคะผักเอียงตามมาค่ะ ตามสาวพลามาค่ะ ตามมาเลยนะคะ นี่ตาม ตึงตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ อันนี้ค่ะหัวใจรักของแกงมาใหม่เนาะค่ะเนาะหอมผักกระแยง ผู้ใดเนาะแกงหน่อไม้ ค่ะพี่นางสิริพรนะคะอำไพพงศ์นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเก็บผักกระแยงนะคะพี่น้อง ผักกระแยงอยู่ที่บ้านเขาก็มีกลิ่นไม่อยากนะคะเนาะค่ะอันนี้คุณแม่เพิ่งกับปลูกไว้นะคะ ค่ะคลิปเดียวนะคะ นี่ค่ะกับเพียงพ่อนะคะเท่ากับมาค่ะผักกระแยงนะคะใส่แล้วก็จะหอมผักกระแยงผู้ใดอีเนาะแกงหน่อไม้ตึกตึกมา ตามมาค่ะพี่น้อง ใครยังสดิ่งครับว่าค่ะพี่น้อง ตามมาเด้อเอาไปเห็นแล้วจะกินอยู่กินแรงนะคะ ตามมาค่ะ ที่ที่ล่างค่ะ เขาเอามาหุ้มใส่กันไปหมดนี่ค่ะ เห็นป่ะครับพี่น้อง อยู่บ้านเฮานะคะ บ่อึดอยู่อึดกินค่ะพี่น้องเห็นบ่ <laughs> นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะคนจักหน่อยค่ะ อันนี้หน่อไม้กับเพิ่นปลูกอยู่บ้านเองนะคะนี่หน่อไม้อยู่ท้ายสวนนะคะเห็นบ่ค่ะอยู่ตรงคุณพี่น้องเดี๋ยวเห็นว่าพูดอยู่ทางพุ่นค่ะพี่น้องและเป็นหน่อไม้อยู่ฝั่งพุ่นนะคะเฮาก็เอามาเก็บมาแกงใส่หม้อนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะปลูกไว้เองค่ะหน่อไม้ค่ะ
พาไปเดินชมต้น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 หน่อไม้หน่อยดิ
ไม่ไปค่ะขี้เกียจเดินนะคะ นี่ค่ะ เขาลอกแค่มันฟดนะคะเนาะพี่น้องเขาก็ได้กินเขาก็สิหอมแซ่บดอกซิมไปจักเทื่อนึงครับพี่น้อง เยี่ยมค่ะนัวค่ะ นัวแน่นอนค่ะการันตีความแซ่บค่ะ ว่าใส่ทำไมผมสู้หาสอนมันแล้วค่ะพี่น้อง การเที่ยวคนให้สิบ่ให้เขาเบื่อมันติดนะคะเนาะ ไม่ให้เขาเบื่อมันติดนะคะ ไปควันเข้าตา นะคะบ่ให้ บ่ให้เขาเบื่อมันติดเขาก็จูบฟื้นจักหน่อย เห็นปะค่ะจูบฟื้นใส่